มาครับผมจะพา มาสอย บักลิ้นฟ้าครับผมต้นบักลิ้นฟ้านะครับผมอยู่นู่นครับผมเห็นฝักไกลๆครับผม วันนี้ก็จะมาทำปรุงอาหารกินนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้ครับผมหลบหลบ หลบๆนะครับผม เดี๋ยวผมสอยครับผมเดี๋ยวผมสอยมาครับผักลิ้นฟ้าครับผม มีหลายฝักครับกำลังอ่อนครับ นี่ครับผม ได้มาฝักอ่อนๆเลยครับผมฝักอ่อนๆเลยครับผม3-4ฝักครับผม ก็ยังเหลืออีก2ฝักเดี๋ยวสอยต่อครับผมเดี๋ยวสอยต่อครับ เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวมีรถมานะครับผม ได้แล้วครับอาหารวันนี้ครับผมนี่ครับสตอ ปลูกไว้ครับผม นี่ครับผมได้แล้วครับอาหารครับผมได้แล้วครับผม ได้แล้วครับผมได้แล้วครับผม อาหารเย็นนี้ครับผม ก็รถมาครับผมรถมาก็หลบรถก่อนครับ เดี๋ยวสอยต่อครับผมไปต่อยังมีอีกหลายฝักครับผม ยังมีอีกหลายฝักข้างบนนู้นครับผม ยังมีอีก2-3ฝักครับผมมี2-3ฝักครับผม เดี๋ยวเอามา เห็นไหมครับเนี่ย โอ้ไม่น่าเห็นครับใกล้เกินไปครับผม เหลืออีก2ฝักครับผมเหลือ2ฝักครับเอาฝั่งนี้ครับ2ฝัก โอ้ยอดหักเลยครับ นี่ครับผม ได้มาอีกสองฝักครับผมแล้วยอดหักเลยครับผม น่าเสียดายครับน่าเสียดายครับผมยอดหัก ดึงแรงไปหน่อยครับผมนี่ยังมีอีกหลายฝักครับผมนี่ครับ กำลังตูมๆครับผม นี่ก็ยอดหักซะแล้วครับผม หมดท่าครับผมหมดท่าเลย ยอดเขาอ่อนครับยอดเขาอ่อนครับผม ก็โอเคครับผม ได้แล้วครับอาหารวันนี้ครับผมนี่ครับ นี่สตอครับผมสตอบ้านๆครับผม ดูครับยอดหักเลยครับผม ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผมมาได้แล้วครับผมอาหารเย็นนี้เดี๋ยวทำอะไรกิน เดี๋ยวแม่บ้านทำครับผม ก็ทิ้งท้ายแค่นี้ครับผม